สวัสดีครับ วันนี้ผมปรีชาพาทุกท่านมาพบกับตัว Main Drain สำหรับสระว่ายน้ำไฟเบอร์กลาสนะครับ ปกติก็จะหาค่อนข้างยากนะครับ Main Drain สำหรับสระไฟเบอร์กลาสแตกต่างจากตัวอื่นแบบไหนนะครับตัวนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือว่า Main Drain จะมีตัวประเก็นยางมาด้วยประเจนประเก็นนะครับตัวนี้มีมาสองตัวแบบนี้แล้วก็ประกบนะครับตัวนี้สามารถถอดได้ นะครับตัวนี้ นะครับประกบแล้วก็ ก็จะมีตัวนะครับ ตัวนี้เป็นฝาปิดในด้านในด้านในด้านในสระนะครับตัวนี้อยู่ด้านล่างของสระนะครับ ตัวนี้เราจะติดนะครับ ที่ พื้นสระ หรือจะเป็นผนังสระก็ได้นะครับติดตั้งง่ายๆแล้วก็ มีสกรูน็อตมาให้ด้วยนะครับเป็นสแตนเลสนะครับนี่คือความแตกต่างของ Main Drain ที่เป็นสำหรับสระไฟเบอร์กลาสหรือเป็นไวนิลนะครับคือสามารถ ถอดประกอบกับตัวสระได้นะครับแยกชิ้นแล้วก็ประกอบยึดน็อตนะครับง่ายๆที่สำคัญกันรั่วด้วย ประเก็นยางแบบนี้ครับนี่คือ Main Drain แบบ สระไฟเบอร์กลาสหรือสระไวนิลนะครับมีมาฝากเป็นสินค้าของ Laswim ครับ Main Drain Laswim สำหรับไฟเบอร์กลาสนะครับหรือสระไวนิลนะครับ คุณภาพดีเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับสีขาวๆแบบอย่างนี้ นะครับ ที่สำคัญราคาก็ไม่แพงนะครับสระไฟเบอร์กลาสกำลังขายดีครับช่วงนี้ครับถ้าให้ถูกต้องถ้าให้ดีครับการรั่วได้ดีก็ต้องเป็น ใช้ Main Drain แบบอย่างนี้ครับสำหรับดูดที่พื้นนะครับหรือผนังก็ได้ ในจุดที่ต่ำสุดครับวันนี้นำเคล็ดลับดีๆสินค้าดีๆที่ราคา ไม่แพงมาฝากทุกท่าน วันนี้จากลาไปก่อนครับฝากติดตามตอนต่อไป ผมจะมีสินค้าตัวไหนครับมาฝากในแบรนด์ของ Laswim หรือแบรนด์ต่างๆที่คุณภาพดีราคาไม่ได้แพงจนเกินไปครับ วันนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ